สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่หลักกิโล ครับคุณผู้ชมหลักกิโลนำโชคนะครับเลขไม่เคยพลาดนะครับออกทีไรต้องมีตัวเลขในหลักกิโลทุกครั้งนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านมานะครับมีคนฝันถึงเลขหลักกิโลด้วยนะครับ ฝันได้เลข หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับแล้วก็ซื้อถูกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมงวดก่อนนะครับ วันนี้เรามาตามอีกตัวเลขนะครับยังไม่หนีไปไหนหลักกิโลยังมีเลขที่โอ้ยังอยู่ในหลักกิโลอยู่ด้านนี้ครับคุณผู้ชม อยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับหันหน้าเข้าหาหลักกิโลอยู่ด้านซ้ายมือจะมีเลข อ่าหนึ่งแปดแล้วก็ อ่าหนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับสองหนึ่งแปดกับสองเจ็ดนะครับถ้าเราจับตีไขว้เข้ามาก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงๆเลยนะครับหลักกิโลของเราไม่เคยพลาดจริงๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะเราก็ตามดูต่อนะครับสำหรับผู้ ผู้ที่โชคดีก็ได้โชคได้ลาภไปหลักกิโลครับวันนี้ก็แอดได้มาเอาน้ำแดงนะครับ น้ำแดงน้ำส้มนะครับแล้วก็น้ำเปล่ามาถวายแล้วก็จุดธูปอาจจะขอเลขด้วยนะครับนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับวันนี้เรามาหลายช่องนะครับ ก็มีนางน้อย Channel แล้วก็ อ่าแอนฟิวนะครับมานี Channel นะครับนะทีมงานเราก็เดิน นะครับเดินไหว้ตรงไหนถูกเราก็จะไปตรงนั้นนะครับ นะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ ให้ ไหว้นะครับเครื่องดื่มนะครับจะได้มีความสุขความเจริญถ้าเรามาถ่ายทำก็เป็นธรรมเนียมของเราเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ได้ซื้อน้ำมานะครับจำนวนหกแพ็คด้วยกันนะครับได้เดินถวายตามที่ต่างๆนะครับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หลักกิโลนะครับ
แอดมินก็ได้ลงคลิปให้ท่านชมดูแล้วรอบหลายรอบแล้วนะคะ ก็ คุณพี่ก็ได้พูดให้ฟังนะคะว่า นั่งสมาธินะคะ แล้วก็ได้ยินเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูก็จะจำได้นะคะท่านผู้ชม
ครับเริ่มแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มแล้วนะครับ
ก็
นะครับนี่คือ
ย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะคะ
คือเวลาถวายปุ๊บนี่น้ำส้มน้ำแดงก็จะ
คุณพี่เขาก็บอกว่าได้ยินเสียงเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่
โหลดก็จะแกว่งไปแกว่งมาทุกครั้งอ่ะดูนะครับทั้งน้ำส้มน้ำแดงเลยแล้วก็แรงมากนะครับ
พูด แล้วก็หลายรอบมากนะคะสองเจ็ด สองหนึ่งเจ็ดนี่แหละท่านผู้ชม
อ่ะแรงมากเลยนะครับ
สองตัวก็ เขาก็บอกถูกนะคะกับ
งดโกนนะครับ
นั่งสมาธิแล้วก็ได้ยินเสียง
โหลดน้ำแดงจะแกว่งออกด้านนู้นนะครับด้านนู้นนะครับ
พูดนะคะ ก็ตัวเลขก็จะมาเข้ากับหลักกิโลด้วยนะคะ
นะครับหัน ครับวันนี้เราจะมาทำที่
เลขมาเข้ากับหลักกิโลหนึ่งแปดสองเจ็ดก็จับคู่เอานะคะ
จุดธูป เสี่ยงทายด้วยนะครับกับ น้องแอนฟิลนะครับ
ตัวเลขก็มีสี่ตัว
แม่แอนฟิลนะฮะ
มีสี่ตัวนะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะกับคุณพี่ที่
เนี่ยอันชม
นั่งสมาธิแล้วก็ได้ยินเสียง เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่พูดนะคะว่า อ่าสองหนึ่งเจ็ดหรือสองเจ็ดหนึ่งนะคะท่านข้างหน้าก็จะมีสองศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็สองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ
มาหลายรอบก็
เนี่ย
ส่งให้ท่านผู้ชมดูหลายรอบเหมือนกันนะคะ มันจะมีสามด้านนะคะเนี่ยด้านนี้นะคะ หนึ่งหกกับห้าศูนย์
วันนี้เรามาตอนเที่ยงนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนเที่ยงเลขแม่นนะครับตอนเที่ยงเลขแม่น
ฝั่งนี้ก็
เมื่อกี้นี้
ออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าจะวนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้นะคะท่านผู้ชมกับตัวเลขหลักกิโลนะคะ
ครับ แอนฟิลกำลังร้อนนะครับคุณผู้ชม
ร้อนมากเลยวันนี้
วันนี้ร้อนมากครับเที่ยงตรงนะครับคุณผู้ชมดูนาฬิกาด้วย
อ๋อตอนนี้เที่ยงตรงป่ะคะ
ได้นะ เที่ยงเที่ยงสี่สิบหกนาทีนะครับ
อ๋อเที่ยงตรงนะคะที่นี่
เนี่ยคุณผู้ชมนะครับ หลักกิโลไม่หนีไปไหนตรงนี้ฮะเนี่ย
โลกเลยนะคะก็เลย
เนี่ยฮะเจ็ดหนึ่งนะครับเนี่ย
มาหลักกิโลนะคะตัวเลขมันเข้าเหมือนเดิมนะคะ
นี่ครับนี่เจ็ดหนึ่งอยู่นี่ฮะคุณผู้ชม เจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ จะออกตรงนี้หรือเปล่าครับงวดนี้สองแปดหรือเปล่าครับคุณผู้ชมเนาะ เจ็ดหนึ่งออกไปแล้วนะครับเหลือ
ใส่
นะ
ใส่หมวกปิดหน้าปิดตานะคะท่านผู้ชมเนาะ
นี่
ร้อนมากเลย
เจ็ดหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับเจ็ดหนึ่งอยู่ด้านนี้เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะฮะดูแบบชัดๆไขว้กันนะครับเจ็ดหนึ่ง นะครับยังเหลือสองแปดที่ยังไม่ออก นะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดหนึ่ง ครับ ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมนะครับเนี่ยสาธุสาธุนะฮะ นะครับแล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้นะครับงวดก่อนนะครับ หลอดจะชี้มาด้านนี้ฮะคุณผู้ชมถ้าดูได้ดูคลิป ช่องขุมทรัพย์พญานาคนี่จะรู้เลย หลอดนี่จะชี้ไปทางนู้นแล้วก็ชี้มาทางนี้แล้วมาอยู่ด้านนี้เลยนะฮะหลอดจะชี้มาออกออกมาด้านนี้เลยฮะเนี่ย หลอดหลอด อ่าหลอดน้ำแดงนะจะชี้ด้านนี้นะครับผมชี้ด้านนี้แสดงว่าเลขออกด้านนู้นนะครับสี่ตัวด้วยกันนะครับก็มีหลายคนหลายท่านถูกคือหลอดไม่ได้ชี้ตรงนี้นะครับงวดที่ผ่านมาดูได้เลยนะครับหลอดไม่ได้ชี้ตรง ที่ผ่านมานะครับที่น้ำส้มกำลังแกว่งไปแกว่งมานะ
สำหรับตัวเลขนะคะที่หลักกิโลนะคะ
เนี่ย น้ำส้มกำลังแกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันนะ
เจ็ด
ดูขึ้นเนอะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เนี่ยขึ้นขึ้นเกือบครึ่งแล้วเนี่ย
กันนะคะ
นะฮะ
นะคะ
นั่นนั่นแกว่งแล้วครับแกว่งแล้วครับคุณผู้ชม
นั่งสมาธินะคะก็เต็มเต็มนะคะท่านผู้ชม
แกว่งเยอะเลยฮะ ไปดูว่าจะแกว่งไปทางไหนวันนี้งวดนี้จะแกว่งไปทางไหนฮะ
ให้จาก ให้โชคให้ลาภ
โอ้โหแกว่งขึ้นเยอะไหม
อากาศร้อนมากเลยนะคะโอ้ข้าวสวยจังเลยเนาะ
เดี๋ยวเรามารอตัวตัวเลขด้วยนะครับวัตถุเสียงทายเที่ยงตรงจุดวันนี้ จะได้เป็นตัวไหนนะครับ นะฮะคุณผู้ชมเนาะโอ้ย งวดที่ผ่านมาเนาะ เจ้าของนาก็
ปู่เฮียนแล้วก็
อ่าอายุของท่านก็
ท่านผู้ชมให้โชคมาได้หลายงวดแล้วนะคะ
ยิบ เจ็ดสองเจ็ดสองก็เจ็ดหนึ่งนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงเด้อเจ้าของนานะครับ มางวดนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ นะครับด้านนี้จะมีเลขหกหนึ่งหกนะครับด้านนี้จะหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าแปลกมากโหลด โหลดชี้ไปทางด้านนู้นเนาะแปลกมากจริงๆนะครับแอดต้องยอมรับว่า แปลกมากนะครับคือหลักกิโลนี้ยังไม่พลาดจริงๆนะครับคุณผู้ชม ยังมีลุ้นต่อนะครับ อยู่ในหลักกิโลนี้จะออกทุกตัวเลยนะครับทุกตัวเลยเนอะนะครับคุณผู้ชมเนาะ นะครับหลักกิโลเนี่ย ในด้านหลังก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้ามีเสื้อผ้าหลายชุดนะครับมีอะไรบ้างเยอะแยะเลยเนี่ย นะครับมีนะครับแต่ว่า ถ้ามีใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็มาสร้าง ศาลเล็กๆนะครับเพื่อจะได้ใส่เสื้อผ้าไว้นะครับเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะ นะครับเสื้อผ้า ก็คือผู้ผู้โชคดีนะครับคุณผู้ชมเนาะ ที่ซื้อเสื้อผ้ามาถวายเสื้อผ้าสวยๆแล้วนะ แต่ก็ไม่มีที่เก็บเนาะเวลาฝนตกมานี่ก็ ไปหมดเลยนะครับดูร่มก็ไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ ของคุณพี่เจ้าของนาก็สนับสนุนเต็มที่นะครับที่จะ ให้มีศาลตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาจะได้ อยู่แบบมีความสุขนะครับคุณผู้ชมเนาะนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเขานะครับเนี่ยนาก็สวยด้วยนะครับคุณผู้ชมนะสังเกตดูนา นาที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยเขียวนะฮะ จากตรงนั้นเนี่ยสู้ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับบริเวณหลักกิโลนี่จะสวยมากนะครับเนี่ยคุณผู้ชมดูนะสังเกตดูข้าวนะสวยจริงๆนะ แอดไม่ได้โกหกนะครับนะด้านนี้นานี้นี่สวยมาก สวยกว่าเพื่อนเลยนะครับสวยกว่าเนาะด้านนู้นไม่ไม่สวยไม่เท่านี้นะ สังเกตดูอะนี่นะส่องไปดูไกลๆได้เลยนะ ด้านนู้นเลยนะ นะ นะครับ ทำไมว่าตรงนี้สวยเพราะว่าเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์มากตรงนี้นะ นะครับ ครับก็ เมื่อกี้นี้เป็นอะไรครับอะไรกระเด็นเข้าใส่ เสียงแว่วๆ
อ๋อ ก็เมื่อกี้นะคะ มีก้อนหินนะคะ กระเด็นใส่ตรงเอวพอดีเลยค่ะกำลังนั่งที่จะจุดธูปเสียงบาเสียงทาย
ใช่
ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ก็มีก้อนหินกระเด็นใส่ แล้วก็นึกว่าใครแกล้งเราหรือเปล่า หรือว่าใครโยนใส่หรือเปล่า แต่พอถามทุกคนก็บอกว่าไม่มีนะคะ แล้วก็ยืนกันอยู่สองคนนะคะ แต่ว่ากระเด็นใส่คนเดียวนะคะ
แอดมินยังเห็นอยู่
คือกระเด็นแรงไหม
ใช่ แรงอยู่ค่ะ เหมือนคนโยนใส่เลย
เหมือนมีคนโยนใส่
เจ้าที่เขาหรือเปล่า
น่าจะใช่นะคะ แล้วก็
อ๋อ
พอจับดูนะคะ ก็ไม่มีตัวเลขหรือเปล่า
โอ้
<laughs> เป็นคนชอบดูตัวเลข
เห็นตัวเลขอะไรมั้งครับ
เห็นตัวเลขอีก
ค่ะ ก็เลยเห็นตัวเลข
เลขอะไรมั้ง
เลขอะไรเนี่ย
เจ็ดห้า
ฮะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าเอา
ใช่ค่ะ
ในในอู้
นี่ตรงตรงนี้แหละ
อู้
เจ็ดห้า
ขยายใส่เต็มจอเลยเต็มหน้าเลยเอา
ตรงตรงนี้ เออเจ็ด
อ่ะมือนิ่งๆเด้อเดี๋ยวเขาดูหน่อยนิ่งๆอย่างนั้นแหละ
แล้วก็ห้า
อ่ะจริงๆโดยคุณผู้ชมขยายหน้าจอชัดเลยนะฮะ เจ็ดห้าโอ้
โอ้ชัดจริงๆเลยนะเนี่ยในกล้องนี้ชัดมากเลยอ่ะ
เจ็ดห้า อ่ะขยายให้ดูเลยเจ็ดห้า
ดูอ่ะ เห็นไหม โอ้ชัดเมืองเกิ้งเลยยี่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
หิน หินตัวหนึ่งเนาะหินอันหนึ่ง
เห็นหนึ่งก้อน
เห็นหนึ่งก้อน
หินหนึ่งก้อนอ๋อ
โอ้
หนึ่งเจ็ดห้าตกใจเลยมันดังแรงไหม
มันมันเหมือนคนโยนใส่อ่ะแล้วก็จิ้ม
มีรถผ่านไหมเมื่อกี้นี้
มี
มีมีรถคันสีขาวแต่ว่าจำทะเบียนรถเขาไม่ได้
อ๋อรถไปเหยียบแล้วกระเด็นมาใส่
ใช่ค่ะ
อาจจะใช่
อาจจะใช่อย่างนั้นแต่ว่า
ทำไมจะมันจำบังเอิญจังเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่า มาคือมาหลายรอบก็ไม่เคยไม่เคยที่จะมีหินกระเด็นใส่หรืออะไรเลยค่ะ
ก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าหลักกิโลมีไหม
นี่ค่ะฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นเจ็ดห้ามี
ใช่ค่ะจับคู่เอา
อ๋อเมื่อกี้นี้จุดธูปเสี่ยงทายด้วย
ใช่
ก็เลยมาถวายน้ำเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
น้ำส้มน้ำแดงไหนตรงไหนนั่งตรงไหนเมื่อกี้นี้
นั่งตรงหน้าศาลนะคะหน้าหลักกิโล
หน้าศาล
หน้าหลักกิโล
ค่ะ
อ๋อไปไปไปดูหน่อยได้ไหมนั่งตรงไหนพอดี ไปดูหน่อยนะเดี๋ยวเราตามไปดูครับน้องเอ็นฟิวผู้มีเซนส์นะครับ ผีหลอกนะครับ
เอา
โยนก้อนหินใส่นั่งตรงไงทำไงนั่งตรงนี้บ่กลางวันแสกๆเลย
นั่งนั่งแบบนี้เลยค่ะนั่งกำลังนั่งที่จะไหว้แบบนี้เลยแล้วก็หินกระเด็นมาโดน
นี่
โดนตรงไหน
ตรงเอวตรงเอวพอดีเลยค่ะ
อ๋อตรงเอวพอดีเลย
ใช่ค่ะก็นึกว่ามีคนแกล้ง
ไม่ใช่เอวเคล็ดหรอบ่
ไม่ค่ะแต่ว่าก็เจ็บอยู่
อ๋อ เจ็บอยู่อย่างแรงเลยั
ก็ม นกระเด็นแรงมาก
แรง
โอ้
แล้วเหมือนเหมือนเขาจะกระเด็นมาให้
ยืนอยู่สองคนกับเอ็ดมินี
โอ้ยืนเลยสองคน
จ้ะ
ใช่เหมือนเขาจะให้
เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
เห็นเห็นเอ็ดมีเห็นอยู่
เอ็นนี่เห็นอยู่
เขาจะให้โชคในตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าให้จับคู่เอาฝั่งนี้จะเป็นเจ็ดห้า
จ้ะ
โอ้ตลาดโน้นมีเจ็ดห้าด้วย
ใช่ค่ะ
รถมีมาตั้งหลายคันแต่แต่มีคันนี้อ่ะเนาะ
แต่ไม่ไม่ มีคันนี้คันเดียวที่โดน
แล้วเห็น เออเห็นเขาให้ด้วยนั่นเห็นเนี่ย
เอาไปบ้านด้วย
เออขอเขาเลยเด้อ เผลอๆก็ มีโชคลาภเห็นมีตัวเลขด้วยอ่ะ
เพราะว่า เวลาประมาณเที่ยงตรงเนาะใช่ไหม
ค่ะ
เที่ยงตรงครับ
เที่ยงเที่ยง
ที่ที่เขาโยนใส่ให้อ่ะเนาะคิดว่าเนาะ
น่าจะใช่
เขาจะให้โชค
แล้วเมื่อกี้นี้ก็มี แห่งานศพมาด้วยเนาะผ่านมาด้วย
ก็มีงานศพผ่านไปด้วยก็เลย
เออแห่ผ่านมาดีพอดีด้วย
ค่ะก็เขาน่าจะโยนมาให้เพราะว่ามาหลายรอบเนาะก็ไม่เคยเจอแบบนี้
อืม อ๋อมาครั้งนี้มาเจองาน
งานศพ
งานที่
แล้วก็ กระเด็นใส่ด้วย ก็คิดว่าน่าจะเขาจะน่าจะให้โชคทางด้าน
เลขเจ็ดห้า
อ๋อเอ็นฟิว
ให้แน่นอนเพราะว่าเพราะว่าน้องแอนฟิลผู้มีเซนส์
ให้แน่นอนเจ็ดห้า
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมาดูตัวเลขน้องเอ็นฟิวจะชอบตัวไหนหลังจากได้หินแล้วจะชอบตัวไหนเอ่ย
ก็ ชอบฝั่งนี้นะคะ
ไหนตัวไหนฝั่งนี้เลย
ค่ะ
เจ็ดห้าก็จับงี้ใช่ไหม
ชอบเจ็ดห้านี่
จับคู่เอาเนาะ
เออเนี่ย
ใช่ค่ะจับคู่เอา
ด้านนี้เออมองชัดเลยไหนเจ็ดฝั่งนู้นหาฝั่งนี้
เจ็ดฝั่งนี้ครับ
เจ็ดฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้
อ๋อ
เจ็ดฝั่งนี้ห้า
เจ็ดห้า
เพราะว่าเจ็ดห้านี่จะมาบ่อยกว่าเพื่อนเลยค่ะ
เคยออกหรือยังเจ็ดห้าออกบ่อยเนาะ
ค่ะ
เจ็ดสองก็ออกบ่อยห้าศูนย์ก็ออกบ่อย
ใช่ค่ะ
เออวนไปวนมากับเจ็ดนี่แหละไม่ไปไหนเจ็ดหนึ่งก็
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้า
ค่ะก็ไม่แน่เพราะว่าก้อนหินก็มีหนึ่งที่กระเด็นมา
อืม ก้อนหินมีหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
ก้อนหินเป็นกลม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 ไหม
หนึ่งเจ็ดห้าอ่ะ
ไม่กลุ่ม
ไม่กลมไม่กลม
ไม่น่าจะเป็นศูนย์เนาะถ้าถ้ากลมก็จะเป็นศูนย์ได้
จับคู่เอาก็ได้เด้อเจ็ดหนึ่งห้านะครับเจ็ดหนึ่งห้า
ใช่ ก็ภายในสี่ตัวห้าตัวเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่จะสองเจ็ดห้าเลยบ่ สองเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้า
พอเลขมันอยู่ตำแหน่งนั้นพอดีเลย อืม อ่ะของเอ็นฟิลนะครับไม่ใช่ธรรมดาเนาะ นะครับนี่ครับคุณชมได้แล้วตัวเลขนะครับ เจ็ดห้านะครับคุณผู้ชมนะครับน้องเอ็นฟิลนะครับที่ อ่านั่งจุดธูปแล้วก็นั่งไหว้ อ่าน้ำส้มน้ำแดงนะครับถวายน้ำ หลักกิโลแห่งนี้นะครับแล้วก็มีก้อนหินนะครับโยนเหมือนกับโยนเข้ามานะครับเหมือนกับโยนเข้ามาใส่ อย่างแรงเหมือนกันนะครับก็รถอาจจะวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วก็เด็นใส่ ใส่แล้วมีตัวเลขนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ก็ดูตัวเลขก็เลยมีนะครับอ่ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ นะครับก็เป็นแนวทางนะครับทุกอย่างก็เป็นไปได้นะครับเนาะก็เราก็เป็นเป็นเรื่องของความ เชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ย้ำว่าตัวเลขที่นี่นะครับไม่เคยพลาดจริงๆยังเข้าตลอดนะครับคุณผู้ชมตัวเลขที่นี่ยังเข้าตลอดนะครับ นะครับชาวบ้านก็ติดงานนะครับปกติชาวบ้านจะมา มาช่วยกันนะมามาไหว้ตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้ติดงานที่บ้านแล้วก็คุณผู้ชมครับแสดงว่ารถตู้มา ได้ตัวเลขแล้วมั้งนี่ครับนี่ คุณผู้ชมนะครับน่าจะใช่
ที่สมุทรบอก
ไม่ใช่
จะมีรถตู้หลายคัน
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับกับตัวเลขหลักกิโลนะครับอ่ะตัวเลขหลักกิโลเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปตามคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมนะคลิปหน้าก็จะมีไปดูธูปเสี่ยงทายว่าจะได้ตัวไหนนะครับ คลิปนี้ก็ลำลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะก็เฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม